วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันนี้พระท่านให้แนะนำเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ก็คือว่า จุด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  อ้าวไม่มีจุดนะ ให้นึกถึงมรณานุสติ ให้มาก นะ เธอต้องคิดว่า เราทำอะไรก็ตามเนี่ยมันหนีความตายไม่พ้นนะเป็นของเที่ยง คิดไว้อย่างนี้เสมอนะ ทำดีมากก็ตาย เธอรู้จักอดีตไหม อดีตของเธอตายมากี่ครั้ง จำได้ไหม จำไม่ได้แต่เคยตายแน่ แต่ละครั้งของเธอคิดว่าเธอได้ทำความดีมากกว่าที่เคยทำในปัจจุบันเป็นไปได้ไหม ได้ บางชาติเธอเกิดทันพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลก มี บางชาติของเธอก็เป็นผู้ทรงฌานสมาบัติได้แก่กล้ามี บางชาติของเธอก็เป็นผู้เป็นนักบวชที่ดีก็มี บางชาติของเธอก็สามารถทรงอภิญญาสมาบัติได้ก็มี แล้วมีชาติไหนไม่ตายบ้าง ตายทุกชาติ สิ่งที่ทำมาในชาตินั้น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  ตามมาถึงชาตินี้ไหม ตามไหม ตามมันยังไง มีขาเปล่า <laughs> เออ มันไม่ตามมาหรอก มันมีแค่ปัญญาของเราแล้วมันตามมา กำลังใจหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเข้มแข็ง อันนี้เรามันอยู่กับใจเรา สติปัญญาที่เรารู้แจ้งเห็นจริงอันนั้นมาอยู่ในใจเรา แต่การปฏิบัติที่เราทำถึงฌานสมาบัติขั้นนั้นขั้นนี้ขั้นนู้นไม่ตามมา เธอเคยได้อภิญญาถ้าตามมาเธอก็นึกเอาสิ ฉันเคยได้อภิญญาปั๊บเป็นเงินจะเป็นทองเป็นไหม นี่สีทองนี่สีเงิน <laughs> เออ มันไม่ตามมาเราต้องทำใหม่ไหม ทำใหม่ เออสร้างใหม่ทำใหม่ ข่มใจใหม่ เออ กว่าจะได้เหมือนเดิมยากไหม ยาก แล้วตายไหม ตาย แล้วก็ไปเกิดทำอีก แล้วก็ตายอีกเกิดอีกตายอีก เธอไม่เบื่อมั้งหรือ เบื่อ เบื่อที่มันไม่ได้อะไรเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆงั้นการปฏิบัติเราจึงเข้าถึง ทางเดินแห่งความพ้นทุกข์อย่างจริงๆจังๆสักทีใช่ไหม งั้นการปฏิบัติของเราทำเพื่อ พระนิพพาน ไม่ได้ทำเพื่อให้ได้อะไร เธอดูอย่างเรื่องของพระ พระเทวทัต ท่านพระเทวทัต สมัยนั้นพระเทวทัตก็ได้อภิญญาสมาบัติอภิญญาห้า พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยศรัทธา แต่ทำไมพระเจ้าอาชาติศัตรูทำไมไม่ศรัทธา พระพุทธเจ้าก่อนหน้านั้น ทำไมไม่ไปศรัทธาพระ พระโมคคัลลาหลวงพ่อพระโมคคัลลาผู้มีฤทธิ์เหมือนกัน แล้วก็เป็นผู้ที่เลิศจะด้วยในด้านฤทธิ์ทำไม ท่านไม่ไปศรัทธากลับไปศรัทธากับ พระเทวทัตผู้มีฤทธิ์เหมือนกัน บุพกรรม ความโง่ทำด้วยกันมา อย่างนั้นนะก็ต้องคิดไปในทางที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเป็นทุกข์ถูกไหมล่ะ มี แต่นี่เธอจงจำไว้ว่าแม้นพระเทวทัตจะทรงอภิญญาห้า ตายไหม ตายลงอเวจี พระโมคคัลลาทรงอภิญญาหก มรณภาพไหม มรณภาพไปนิพพาน แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตายหมดทุกคนแต่สิ่งที่ไม่ตาย คือความที่เราเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่ตาย สิ่งที่เรามีปัญญารู้จักทุกข์ไม่ตาย สิ่งที่เรามีปัญญารู้จักเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ตาย สิ่งที่เราปฏิบัติเพื่อดับความทุกข์ไม่ตายจากใจเราไป มันก็ยังอยู่กับใจเราทำให้เราพ้นไปอยู่แดนนิพพานได้ เห็นไหม นั้นเวลาเราปฏิบัติอะไรในปัจจุบันนี้ต้องยึดถือว่าเราเกิดมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย สิ่งที่เราปฏิบัติทั้งหมดเพื่อการไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่ทำให้เราไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดคือการละ ไม่ใช่ ทำให้มันเกาะดีเกาะว่ามันดีเกาะว่ามันเป็นเลิศเกาะว่ามันเก่งเกาะว่ามันสามารถทำให้เป็นได้อย่างนั้นอย่างนี้เหมือนที่คนอื่นเขาทำ ถ้าคนอื่นเขาทำอภิญญาสมาบัติได้เราต้องทำได้ เราต้องทำได้อย่างเขา ถ้าเราทำไม่ได้ถือว่าเราแย่ และคนได้อภิญญาสมาบัติตายไหม ตายและคนได้อภิญญาสมาบัติถ้าเป็นชาวโลกีไปไหน มีสิทธิ์ไปนรก แต่ได้ผู้ที่ทรงอภิญญาสมาบัติที่เป็นโลกุตระก็มีสิทธิ์ไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพาน นั่นสิ่งเดียวที่เราต้องทำให้ได้ก่อนคือความเป็น พระอริยะ คุณได้ถึงความเป็นพระอริยะเมื่อไหร่คุณได้อภิญญาสมาบัติเมื่อนั้น ของเดิมคุณมีแล้ว ไม่ต้องสร้างขึ้นใหม่ ไม่ต้องมัวนั่งเพ่งกสิณกองนั้นเพ่งกสิณกองนี้เพื่อได้ปัญญาสมาบัติแบบนู้นแบบนี้ ไม่ต้อง นั่นคือคนต้องเกิด คนต้องศึกษา คนยังต้องแสวงหาแต่สำหรับเราผู้ตั้งใจไปนิพพานไม่ต้องทำเพื่อการเกิด ไม่ต้องทำเพื่อความแสวงหาให้เป็นไป ให้ทำอยู่จุดเดียวคือละให้ได้ความเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างน้อย ถ้าคุณถึง โสดาปัตติผลทรงอภิญญาสมาบัติ ถ้าคุณถึงอนาคามี ก็เป็นพระอนาคามีปฏิสัมภิทาญาณก็ได้อนาคามีอภิญญาสมาบัติก็ได้ อย่างนี้โก้ฝ่าไหม โก้ฝ่าต้องเยอะ และไม่ต้องทำหรอกนะ มาเอง บังเกิดขึ้นเองไม่ต้องสร้าง เราไม่ได้มีมาเพื่อปฏิบัติเพื่อถึงความเป็นอภิญญาสมาบัติเพื่อจะมาช่วย พระศาสนาในการจรรโลง ในลักษณะประกาศความเป็นจริงให้เขาเห็น เธอไม่ได้ตั้งใจมาอย่างนั้น เธอตั้งใจมาจรรโลงรักษาพระศาสนาด้วยการประพฤติปฏิบัติช่วยเหลือพระศาสนาให้คงไว้ ทรงอยู่ให้ครบ ห้าพัน ปี และเรานี้ก็ขอลากันที ไปนิพพาน นะถูกไหมถ้ามีแค่นี้คือเจตนา นั่นต่อให้เธอทำแทบตายก็ไม่ได้ คนที่จะได้ปัญญาสมาบัติต้องละทุกอย่าง และต้องกระทบใจอย่างมากและคนคนนั้นต้องถึงความเป็นพระอนาคามีจึงจะสามารถมีจิตใจยินดีต่อกุศลบุญญาราศี คือยินดีที่จะเกื้อกูลงานพระศาสนาอย่างเต็มที่ ถ้าอภิญญาสมาบัติได้มาไม่ใช่พระอริยะเขาจะไม่มาสนใจเรื่องแบบนี้ ไม่สนใจ แต่คนเป็นพระอริยะทรงอภิญญาสมาบัติเขาจะสนใจที่จะทำงานเพื่อพระศาสนา นั้นสิ่งแรกที่คนเหล่านั้นประพฤติปฏิบัติต้องทำให้ตนเองถึงความเป็นพระอริยะควบคู่ไปกับการทรงอภิญญาสมาบัติตามความปรารถนาที่ต้องการถึงซึ่ง ใจที่ปรารถนาช่วยงานพระศาสนาในลักษณะนี้ แต่พวกคุณไม่มี หรือมีเราไม่ทราบ แต่ให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่มีความสำคัญในการปฏิบัติต้องถึงก่อนคือความเป็นพระอริยะบุคคล แล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะตามตัวตนมาเอง เกิดเอง เหมือนกับว่าถึงความเป็นอรหันต์ปั๊บไปสัมภิทายานเกิดปุ๊บไม่ต้องไปฝึกสมาบัติแปด เป็นไปสัมภิทายาน พอองค์ถึงความเป็นอรหันต์ปั๊บอภิญญาปรากฏปุ๊บไม่ต้องฝึกอภิญญา เหมือนสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเห็นไหมในพระสูตรมีตั้งหลายท่านไหม ท่านบินโทภาราชวาชะ ก็มี นั่นน่ะตอนที่ท่านคลึงผ้า ผ้าขาวอ่ะ ตอนแรกท่านบวชเป็นพระ สวดอิติปิโสท่านยังสวดไม่จบเลย จำไม่ได้จำไม่ได้นี่กรรมตำหนิติเตียนนะ จำไม่ได้ ตอนหลังพระพุทธเจ้าให้ผ้าขาวแล้วก็ไปนั่งกึ่งภาวนา พอลืมตาดูผ้าขาวปั๊บสกปรกพิจารณาร่างกายเป็นอรหันต์พอเป็นอรหันต์ปั๊บทรงอภิญญาสมาบัติหรือทรงปฏิสัมภิทายาน มีฤทธิ์เหาะได้ทันที ไม่เห็นต้องฝึก เพ่งกสิณเลย เธอทุกคนเป็นคนที่มีบุญพร้อมที่จะเป็นพระอริยะนะ เราไม่ในประมาณพวกเธอจะเป็นไม่ได้ พวกเธอทุกคนมีสิทธิ์เป็นได้นะ อย่างเลวก็เป็นพระโสดาบันได้ ตายไปนิพพาน ดีอีกนิดก็เป็นพระอนาคามีตายไปนิพพาน ดีอีกหน่อยก็จบอรหันต์แล้วก็ตายไปนิพพาน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นพระอริยะในชาตินี้ได้เพราะหนึ่งกำลังใจของคุณทำอะไรไม่หวังผลตอบแทน กำลังใจของคุณไม่ยินดีในการเกิดแก่เจ็บตายอีก เห็นไหม มี ทำความดีทิ้งทวน นะทำทุกอย่างเป็นความดีหมดความชั่วไม่แตะต้อง ทำอะไรไม่เป็นไปเพื่อการกลับมาสู่ตนเองทำเพื่อให้ สงเคราะห์พระสงเคราะห์เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายให้เขามีความสุขไม่ว่าจะสร้างช่วยสร้างนั่นช่วยทำนี่เราทำทุกอย่างเป็นสาธารณะหมด อย่างนี้คือกำลังใจของผู้ที่เข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคลอย่างง่ายทั้งนั้นเรียกบารมีขั้นเต็มเป็นปรมัตถ์แล้ว เวลาเธอปฏิบัติไม่ต้องอยากได้ในเรื่องอภิญญา ไม่ต้องมีความเก่งในด้านฤทธิ์ไม่ต้องไปเก่งเหมือนอย่างคนนั้นเป็นเหมือนอย่างคนนี้ทำเธอให้เก่งถึงความเป็นพระอริยะให้ได้แล้วเธอจะได้สิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติมาเอง ได้เองฉันขอยืนยันว่าได้แน่นอน แต่ได้แล้วจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ไม่อีกเรื่องนะ แต่ได้แน่นอน อ้าวหลวงพ่อท่านก็ได้ ทรงปฏิสัมภิทาญาณได้ แต่เวลาท่านจะเคลื่อนตัวลอยสักหน่อย หยุด โดนพระท่านบอกว่าหยุด เห็นไหมแต่ลองเล่นๆสักหน่อยหยุดอย่างเงี้ย แต่ท่านก็ใช้ด้านอภิญญาอื่นๆนี่ก็คือว่าวิสัยของของผู้ที่ต้องมา สงเคราะห์พระศาสนาอย่างไรให้เหมาะสมกับ บริวารท่านก็ทำเท่าแค่ที่ทำอยู่ มากกว่านั้นท่านก็จะไม่ได้สอนเรื่องอภิญญาสมาบัติโดยตรงถูกไหมเพราะรู้ว่าลูกของท่านทุกคนและบริษัทของท่านทั้งหลายเนี่ยมีผู้ที่มีบารมีเต็ม ถ้าเราเอาแต่อภิญญาสมาบัติเขาก็จะไม่ได้มรรคผล ท่านก็สอนเรื่องมรรคผล พอเขาถึงมรรคผลเขาก็ได้อภิญญาสมาบัติไปเอง เพราะเขาเต็มอยู่แล้ว นั้นทุกคนวางใจใหม่นะ ที่อยาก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 นะ อ่าลดลดลงมา หันมาทำสมาธิและพิจารณาว่าศีลห้ากรรมบถสิบของเราเนี่ยทรงตัวดีไหม ให้จิตมันต่อเนื่องกับเรื่องนี้ ทำสมาธิแล้วให้คนพิจารณาว่าเกิดแก่เจ็บตายทุกข์ไหม มีช่วงไหนซึ่งที่มันไม่ทุกข์เกิดไม่ทุกข์เลย ตอนแก่ไม่ทุกข์ตอนเจ็บไม่ทุกข์เลยตอนตายไม่ทุกข์เลยพิจารณาไปพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักทุกข์ไหม ทุกข์ เราก็รู้ว่าความทุกข์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับคนทุกๆคน ไม่เว้นใคร พระอรหันต์ก็แก่ พระอรหันต์ก็เจ็บ พระอรหันต์ก็มีสิทธิ์พลัดพราก เพียงแต่พระอรหันต์ท่านเข้าใจความจริงท่านก็เลยไม่ทุกข์ เท่านี้ นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติของการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีใครดีกว่ากัน แล้วไม่มีใครเลวกว่ากันหรือเสมอกันเลย เป็นไปตามกฎของความเป็นธรรมดาเหมือนกันหมดในโลกนี้ มีแต่เรา ผู้ตั้งใจที่จะหนีหรือเปล่า อ่าพวกเธอตั้งใจหนีมา หนีเราตั้งใจหนีกันนะนั้นปฏิบัติแบบโตแล้วเรียนรัด ไม่ต้องคิดมากศีลบริสุทธิ์ไหมโอเคเราไม่ทำความชั่ว ต้องการนิพพานไหมต้องการนิพพานความตายลืมไหมไม่ลืมตายเมื่อไหร่ขอนิพพานแค่นี้พอ อย่างน้อยคุณก็กำลังส่งอารมณ์คล้ายกระแสพระนิพพานเข้าสู่กระแสพระนิพพานแล้ว คุณไม่หายจากนิพพานแน่ ตายเมื่อไหร่คุณอาจจะเป็นอรหันต์ตอนนั้นหรือเป็นพระโสดาบันตอนนั้น แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะไปนิพพานได้ไม่ยาก ง่ายแล้ว แต่เราไม่ทิ้งสมาธิใช่ไหม สมาธิทำให้เรามีสติสัมปชัญญะ สมาธิทำให้เราเกิดปัญญาระงับความทุกข์ง่าย สมาธิทำให้เรารู้จักคิดอะไรให้มันละเอียดยิ่งขึ้นนั้นการปฏิบัติจะต้องไม่ทิ้งสมาธิ แต่เราเอาสมาธิเพื่อละ ไม่ได้ก่อสมาธิเพื่อที่จะทำให้มันเกิดอภิญญาสมาบัติ เกิดกำลังฌานขั้นนั้นเป็นฌานขั้นนี้เป็นไอ้นั้นไอ้นี่ มันเปล่าประโยชน์ ถ้าเธอต้องการเกิดเพื่อสอนคนอื่นทำไปเลย หรือต้องการเกิดอีกทำไป ไม่ห้าม แต่ถ้าไม่ต้องการเกิดอย่าทำ เสียเวลา ขอยืนยันว่าเสียเวลาเปล่า นะทิ้งมันไปเสีย ทิ้งความคิดอย่างนั้นไปเสียแล้วก็คิดใหม่ว่าเราต้องเป็นพระอริยะเราต้องไม่ตกนรกชาตินี้ต้องตกนรกไม่ได้ เราต้องไปนิพพานให้ได้ คิดมันไว้อย่างนี้เสมอเสมอ แล้วก็ทำความดีของเราไป มีโอกาสช่วยทำเข้าไปมีโอกาสสร้างทำเข้าไป อืม อย่างคุณหมอก็ตั้งใจจะสร้างพระเก้าสิบเก้านิ้วเอาเราช่วยเรายินดีเอาทำกับเธอทำเข้าไปเป็นสิ่งที่ดีมันไม่ได้เป็นประโยชน์เพื่อตนคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นประโยชน์ในสาธารณะประโยชน์เอาเราก็ช่วยเราก็ทำเต็มที่ เต็มสุดความสามารถของเราให้เกิดขึ้น อย่างนี้เราก็ทำกันไป นั้นไม่ว่าใครดำริคิดทำอะไรถ้ามีประโยชน์เป็นสาธารณะเราก็ร่วมกันช่วยกันทำให้เสร็จสมบูรณ์ แต่เราหวังแค่นิพพาน ไม่ได้หวังอะไร ความตายมีทุกลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ต้องคิดอะไรมาก นะ จำไว้นะหนึ่งอย่าทิ้งอานาปานุสติสองอย่าทิ้งมรณานุสติสามอย่าทิ้งพุทธานุสติกรรมฐาน สี่อย่าทิ้งอารมณ์พระนิพพาน เธอจะปฏิบัติกองไหนช่างแต่สิ่งนี้ต้องมีอยู่ ศีลต้องบริสุทธิ์พรหมวิหารสี่อย่าให้ขาดในใจเรา พยายามเลี้ยงชีวิตของเราให้มันเป็นอย่างนี้วงจรนะทำมันไปเล็กๆน้อยๆเก็บเกี่ยวมันไปเรื่อยๆ เพื่อความไม่ต้องรู้สึกว่ามันหนักใจเราพอแล้ว เคร่งเครียดมาหลายอสงไขยแล้ว นั่งตัวเดมาเยอะแยะแล้วจนตูดแข็งติดพื้นปูนติดพื้นหินก็นานมาแล้ว เออเหาะหัวทิ่มหัวตำยังไงก็เป็นกันมาเยอะแยะแล้ว อย่าเลยนะอย่าลิเลยนะ อ่า ลิยังไงเธอก็ไม่ได้ ฉันขอยืนยันว่ายังไงก็ทำไม่สำเร็จ จะสำเร็จก็ต่อเมื่อเธอเป็นพระอริยะ ฉันเห็นเด็กหลายคนแล้วที่เขาปฏิบัติทุกคนล้วนเป็นพระอริยะที่ทรงอภิญญาสมาบัติ ไม่มีคนไหนไม่ใช่พระอริยะ ไม่งั้นเขาทำงานพระศาสนาไม่ได้จิตมันต้องมีความเคารพในพระศาสนาจริง เวลาทำเพื่อพระศาสนากำลังใจเขาแก่กล้าเข้มแข็ง เขาก็เอาวิชาความรู้ของเขาที่ทรงอภิญญาสมาบัตินั่นเนี่ยช่วยพระศาสนาช่วยไปสอนพระช่วยแสดงสิ่งนี้ให้กับปรากฏว่าพระศาสนามีอยู่จริงเป็นอยู่จริง นั่นคือ เป็นภาระที่ใจเขาตั้งความปรารถนาของเขามา แต่ถ้าเขาไม่เข้าถึงความเป็นพระอริยะอย่างที่ว่า เขาจะมาพอใจอะไรกับความดีอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนถูกไหม ไม่เท่าหรอก เขาก็คงต้องทะนงตนว่าเขาเก่ง เขาเหาะได้ เขาทำไอ้นั่นได้เขาทำไอ้นี่ได้พอทำอย่างนี้ก็ต้องมีคนชื่นชมยินดีศรัทธาก็จะไม่แตกต่างกับ พระเทวทัตแสดงให้พระเจ้าอาชาติศัตรูเห็นนั่นแหละ เพราะพระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นท่านเป็นกษัตริย์ คนที่สามารถเอากษัตริย์มาเป็นมิตรได้ มาเป็นบริวารได้ ต้องการอะไรง่ายไหม ง่ายเห็นไหมทำตัวเองให้ใหญ่โตก็ง่ายเพราะมีกำลัง นั่นคือการเอาฤทธิ์ในสิ่งที่ตัวเองได้แสวงหาสิ่งนี้กับตนไม่มีไปเพื่อพระรัตนตรัยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งแตกต่างกับความเป็นพระอริยบุคคล ไม่ได้แสดงฤทธิ์เป็นไปเพื่อการให้คนเข้ามาหลงไหล ไม่แสดงฤทธิ์เพื่อการให้คนเข้ามาชื่นชมยินดีในลาภสักการะแต่แสดงฤทธิ์เพื่อให้เกิดศรัทธาต่อพระศาสนา เขาทำกันอย่างนั้นนะเออพอเข้าใจไหมล่ะ นะ นั้นคิดแบบนี้นะ เออ เราเป็นผู้ที่มีบุญมากแล้ว บุญมากแล้ว แต่ไม่ขี้เกียจทำความดี แต่ขี้เกียจอยากได้ดี ดีไหม เอ้าไม่ต้องอยากเป็นนั่นไม่ต้องอยากเป็นนี่ไง อยากไปเหนื่อยเลยนะอยากได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ปัญญาอย่างนี้อยากมีฤทธิ์มีเดชอย่างนู้นอยากรู้เก่งเหมือนอย่างคนนั้นคนนี้คนนู้น ไม่ต้องอยากรู้ ของเรามีเต็มพุง เพียงแต่ยังไม่ได้เอามาใช้ เพราะเธอใช้ไม่ได้หากเธอไม่ใช่พระอริยะ ท่านจะปิดเด็ดขาด เพราะทุกคนจะต้องไปนิพพาน ถ้าคุณมัวแต่มัวสนุกสนานเหล่าๆนี้ปุ๊บ พ่อแม่ร้องไห้แน่ หลวงพ่อร้องไห้โยเยเลย ลูกของท่านไม่เอาดีไม่เอาแล้วไม่เอาดี <laughs> เออ เดี๋ยวเก็บหัวไว้ก่อน <laughs> เอาพระตั้งไว้ <laughs> จะได้ไม่ต้องโดนโป๊ก <laughs> เออ ท่านจะมาร้องไห้ทำไมนะ สมน้ำหน้ามันอยากโง่ <laughs> เออ แต่นี่นะก็คงจะเสียดายว่า ลูกหลานท่านมีบุญขนาดนี้ไม่ต้องการให้กลับไปเกิดกลับมาหลงไหลอะไร อย่าให้เดินตรงลัดถึงง่ายๆปฏิบัติกันง่ายๆหลวงพ่อท่านจึงสอนความเข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคลง่ายไหม ง่ายคนอื่นเขาไม่เชื่อว่าถึงไง แต่เราเชื่อ ไม่ได้เชื่อแบบศรัทธาท่านแล้วเชื่อแต่เชื่อว่าเราปฏิบัติตามแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เออมันมีความสุขจริง มันสบายใจได้จริง อย่างนั้นแหละ วันนี้เอาแค่นี้นะ เอามาเลยกองใหญ่ สังฆทานเยอะแยะเลยเอามา เอามาหมอมาอ่า ทานมาลูกมาใครใครมา อ่าอ่าจ้ะ อาจารย์โมทนาจ้ะสาธุนะ
นะโม สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์ผู้เจริญ โปรดรับ พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อพระนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
สาธุ อ่ามาสบาย ตั้งแรงสัตยาธิฐานของเธอให้มั่นคง ว่าเราได้เกิดมาเป็นคนในชาตินี้เป็นความโชคดี ที่พระศาสนาขององค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดายังครบถ้วน พระอริยะทั้งหลายยังปรากฏในโลกนี้ยังนำคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดา นำพาให้เราทุกคนก้าวเดินไปในเส้นทางที่บริสุทธิ์ สามารถจะถึงซึ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่องคือความเป็นอรหัตผลในชาติปัจจุบันนี้ได้ไม่ยาก ทานบารมีทั้งหลายที่เธอได้กระทำความดีมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน อันมีการสร้างพระพุทธรูปก็ดีสร้างพระไตรจีวรก็ตามแม้สิ่งที่เป็นบริวารทั้งหลาย ยังให้เกิดสมณชีพราหมณ์ได้มีความสุขสบาย ในสถานที่ต่างๆโดยไม่จำกัดว่าจะเป็นที่ไหนหากที่นั่นเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เราทรัพย์ของเราก็ดีกำลังกายของเราก็ดีเจตนานั้นนี้ ยังให้เพื่อประโยชน์กับสมณชีพราหมณ์ได้อยู่กันอย่างเป็นสุขเพื่อให้ท่านเหล่าๆนั้นประพฤติปฏิบัติเข้าถึงความพ้นทุกข์ จะได้นำคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังปรากฏกับหมู่เพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ทั้งหลายได้ให้มีโอกาสพ้นทุกข์ พระอานิสงส์ใดๆที่ได้พึงบังเกิดจากเธอ ที่ได้กระทำมาเช่นนี้แล้ว ยังให้ความปลาบปลื้มยินดีขององค์เสด็จพระประทีปแก้วได้เกิดขึ้นผุดผ่องในจิต ยังให้พระอรหันต์ทั้งหลายมีความสำนึกคิดถึงความเมตตาปราณีขององค์เสด็จพระธรรมสามิตรได้เกิดในดวงจิตของเธอ ก็กำลังนี้แล้วอันพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานพระอริยะทั้งหลายได้รับทานแห่งเธอด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ ขอทานที่เธอได้นอบน้อมถวายจึงเป็นพละกำลังใหญ่ ยังให้แรงสัตยาธิฐานปรารถนาสิ่งใด จงได้เป็นไปตามความปรารถนาของเธอสิ่งนั้นโดยฉับพลันทันทีด้วยเทอญ อิทังบุญญพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วณโอกาสนี้ ขอที่ส่งกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกิน แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน และขอที่ส่งกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช ได้โปรดโมทนา ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขอที่ส่งกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับณ การระบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันด้วยเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะ เมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิวะเมวัสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสนยะถามะนิโชติระโสนยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวา ชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขัง พลัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามาสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
โมทนาทุกคนนะขอให้รวยๆกันมากๆเลยนะ เออได้ไปนิพพานสะดวก <laughs> อ่า